แววตาที่เคยสดใสของลูก เปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว ไม่อยากไปโรงเรียน โรงเรียนไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาอีกต่อไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถอดรหัสลูก พื้นที่ที่พ่อแม่จะได้ทำความเข้าใจโลกใบเล็กของลูกให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เคยไหมครับ วันหนึ่งที่คุณไปรับลูกที่โรงเรียนตามปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือความเงียบ ลูกที่เคยช่างพูด กลับนั่งก้มหน้าในรถ หรือบางครั้งอาจมีร่องรอยฟกช้ำกลับมา พอเราถามว่าเป็นอะไร ลูกกลับตอบเพียงสั้นๆว่า เปล่าครับ หรือไม่มีอะไรค่ะ แต่สัญชาตญาณความเป็นพ่อแม่บอกเราว่า มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น และภาพที่เจ็บปวดที่สุด คือการมารู้ทีหลังว่า ลูกของเรากำลังตกเป็นเหยื่อของการถูกเพื่อนรังแก หรือถูกกลั่นแกล้งที่โรงเรียน ความเจ็บปวดของพ่อแม่ในวินาทีนั้น มันเหมือนหัวใจถูกบีบอัด ทั้งโกรธคนที่ทำลูก ทั้งเสียใจที่ปกป้องลูกไม่ได้ และสับสนว่าจะต้องจัดการอย่างไร จะบุกไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยดีไหม หรือจะสอนให้ลูกสู้กลับดี คำถามมากมายตีกันอยู่ในหัวจนยุ่งเหยิงไปหมด ตามแนวทางของคุณหมอประเสริฐและอาจารย์เกล สิ่งแรกที่เราต้องทำไม่ใช่การพุ่งออกไปจัดการกับคู่กรณี หรือรีบสอนสั่งลูกในทันที แต่คือการจัดการกับตัวเราเอง และสร้างฐานที่มั่นทางใจให้เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ครับ เมื่อลูกถูกกระทำโลกทั้งใบของเขาจะพังทลายลง ความมั่นใจหายไป ความรู้สึกว่าตนเองมีค่าลดฮวบลง สิ่งเดียวที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจเขาไว้ไม่ให้ดำดิ่งลงไปมากกว่านี้ คือความมั่นใจที่ว่า พ่อแม่คือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ดังนั้น ปฏิกิริยาแรกของเราเมื่อรู้ข่าว หรือเมื่อลูกตัดสินใจเล่าให้ฟังสำคัญมหาศาลครับ หากเราโวยวายด้วยความโกรธแค้น หรือเผลอตำหนิลูกว่า แล้วทำไมไม่สู้ หรือทำไมไม่บอกครู ประโยคเหล่านี้จะกลายเป็นการผลักลูกออกไปสู่ความโดดเดี่ยวทันที ลูกจะรู้สึกว่า แม้แต่บ้านก็ไม่ใช่ที่ที่เขาจะพักใจได้ สิ่งที่คุณหมอประเสริฐเน้นย้ำเสมอคือ ความสัมพันธ์และความไว้วางใจ เมื่อลูกเดินเข้ามาหา หรือเมื่อเราสังเกตเห็นความผิดปกติ ให้วางมือถือ วางงานทุกอย่าง แล้วใช้เวลากับเขาด้วยความสงบ การกอดลูกให้แน่นขึ้นอีกนิด ลูบหลังเขาเบาๆ และบอกเขาด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงว่า พ่ออยู่นี่ แม่อยู่นี่ หนูปลอดภัยแล้วนะ คือยาขนานเอกที่จะช่วยดึงสติและขวัญของลูกกลับมา เราต้องทำให้ลูกรู้ว่า ไม่ว่าข้างนอกจะโหดร้ายแค่ไหน แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน พ่อกับแม่คือป้อมปราการที่จะปกป้องเขาเสมอ ความรู้สึกปลอดภัยนี้เองครับ คือจุดเริ่มต้นของกระบวนการเยียวยาทั้งหมด หากฐานตรงนี้ไม่แน่น การจะไปแก้ปัญหาที่โรงเรียน หรือสอนทักษะสังคมให้ลูก ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะจิตใจของเขายังไม่พร้อมรับอะไรทั้งสิ้น เมื่อเราสร้างบรรยากาศของความปลอดภัยได้แล้ว ขั้นตอนถัดมาคือการเป็นภาชนะที่รองรับความทุกข์ของลูกครับ ตามหลักจิตวิทยาและการให้คำปรึกษาแบบอาจารย์เกล การฟังไม่ใช่แค่ได้ยินเสียง แต่คือการได้ยินความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ ในเวลานี้ ลูกอาจจะร้องไห้โฮออกมา หรืออาจจะระเบิดอารมณ์ความคับแค้นใจ หน้าที่ของเราคือนั่งอยู่ตรงนั้น นิ่ง สงบ และรับฟังโดยไม่ตัดสิน ห้ามเด็ดขาดที่จะพูดแทรกขึ้นมาว่า เรื่องแค่นี้เอง หรืออย่าไปคิดมาก เพราะสำหรับเด็ก การถูกเพื่อนล้อชื่อพ่อแม่ การถูกกีดกันออกจากกลุ่ม หรือการถูกแกล้งทางกาย มันคือเรื่องใหญ่ที่สุดในโลกของเขาแล้วครับ ให้เราสะท้อนความรู้สึกของเขาออกมาเป็นคำพูดเช่น หนูคงเจ็บปวดมากเลยนะ ที่เพื่อนทำแบบนั้น หรือ หนูคงรู้สึกอายและโกรธมากใช่ไหมลูก การพูดประโยคเหล่านี้ เป็นการยืนยันว่าความรู้สึกของเขาเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่ถูกต้อง และเขามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกแบบนั้น การที่พ่อแม่เข้าใจและเรียกชื่ออารมณ์ของเขาถูก จะช่วยลดระดับความรุนแรงของพายุอารมณ์ในใจลูกลงได้ เหมือนเราช่วยเขาระบายความดันออกจากหม้อต้มน้ำที่กำลังเดือด ระวังกับดักความหวังดีที่พ่อแม่หลายคนเผลอทำคือ การรีบกระโดดไปที่วิธีการแก้ปัญหาเร็วเกินไป เช่น รีบถามว่า ใครทำ บอกชื่อมา เดี๋ยวแม่จัดการเอง หรือ พรุ่งนี้หนูต้องไปบอกครูนะ ในขณะที่ลูกยังร้องไห้ไม่หยุด การทำแบบนั้นเป็นการข้ามขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือการเยียวยาจิตใจ ลูกต้องการคนรับฟัง ไม่ใช่ผู้พิพากษา และยังไม่ใช่ฮีโร่ที่จะออกไปลุยแทนเขาในทันที เขาต้องการรู้ว่าความเจ็บปวดของเขามีคนมองเห็นและให้ความสำคัญ คุณหมอประเสริฐมักจะสอนว่าให้เราอยู่ข้างเดียวกันกับลูกเสมอ การอยู่ข้างเดียวกันไม่ได้หมายความว่าเราจะไปทำร้ายคนอื่นคืน แต่หมายถึงการแสดงออกทางท่าทีและคำพูดว่า เราเข้าใจความทุกข์ของเขาอย่างสุดซึ้ง เราจะไม่ปล่อยให้เขาเผชิญเรื่องนี้คนเดียว กระบวนการนี้อาจใช้เวลา ไม่ใช่แค่ 5 นาทีหรือ 10 นาที บางครั้งอาจต้องใช้เวลาหลายวันกว่าลูกจะยอมเล่ารายละเอียดทั้งหมด การที่เราอดทนรอ ฟังด้วยหัวใจ และไม่เร่งรัด จะช่วยกอบกู้ความไว้เนื้อเชื่อใจที่เขาอาจจะเสียไปจากการถูกกลั่นแกล้ง ให้กลับมาสู่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูก และเมื่ออารมณ์ของลูกเริ่มสงบลง เมื่อพายุฝนเริ่มซา เราถึงจะค่อยๆ มองเห็นร่องรอยความเสียหายภายในจิตใจของเขาได้ชัดเจนขึ้นครับ
หลังจากที่เราได้รองรับอารมณ์และความรู้สึกจนลูกเริ่มสงบลงแล้ว สิ่งที่เรามักจะพบตามมาคือ แผลใจครับ เด็กที่ถูกกลั่นแกล้งมักจะสูญเสียสิ่งที่เรียกว่า ตัวตน หรือความรู้สึกว่าตนเองมีค่า เขาอาจจะเริ่มเชื่อคำล้อเลียนของเพื่อนว่าเขาอ่อนแอ เขาโง่ หรือเขาเป็นตัวประหลาด ตรงนี้แหละครับ ที่แนวคิดเรื่องตัวตนหรือเซลฟ์ของคุณหมอประเสริฐมีความสำคัญอย่างยิ่ง หน้าที่ของพ่อแม่ในระยะพักฟื้นนี้ คือการช่วยลูกกอบกู้เศษซากความมั่นใจเหล่านั้นกลับมาประกอบร่างใหม่ เราต้องทำให้ลูกรู้ว่า คุณค่าของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของเพื่อนที่โรงเรียน หรือการกระทำแย่ๆของคนอื่น แต่คุณค่าของเขามีอยู่จริง และสัมผัสได้ที่บ้าน วิธีที่ดีที่สุดในการกู้คืนความภาคภูมิใจ ไม่ใช่การชมเชยลอยๆ ว่าหนูเก่งที่สุด แต่คือการให้ลูกได้ลงมือทำอะไรบางอย่างที่ประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เช่น การช่วยงานบ้าน การรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง การได้เล่นดนตรีที่ชอบ หรือการวาดรูปที่เขาถนัด เมื่อลูกได้ล้างจานจนสะอาด ได้กวาดบ้านจนเรียบร้อย หรือต่อเลโก้จนเสร็จ เขาจะเกิดความรู้สึกว่า ฉันทำได้ ฉันมีความสามารถ และฉันมีประโยชน์ ความรู้สึกเหล่านี้แหละครับ คือเกราะป้องกันทางใจที่แข็งแกร่งที่สุด เราต้องเปลี่ยนบ้านให้เป็นเวทีที่เขาจะได้เฉิดฉาย ได้รับการยอมรับ และได้รับคำชมเชยจากความพยายามและการกระทำของเขาจริง ๆ เพื่อลบล้างเสียงตำหนิ หรือเสียงหัวเราะเยาะเย้ยที่โรงเรียน ในช่วงเวลานี้ งดการตำหนิเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในบ้าน ผ่อนปรนความเข้มงวดลงบ้าง เพื่อให้ลูกได้มีพื้นที่หายใจและฟื้นฟูพลังชีวิต การเล่นก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่อาจารย์เกลให้ความสำคัญมากครับ การเล่นบอร์ดเกม หรือเล่นสมมุติกับลูก โดยปล่อยให้ลูกเป็นผู้นำเกม เป็นผู้กำหนดกติกา ตราบใดที่ไม่เป็นอันตราย จะช่วยให้ลูกรู้สึกถึงอำนาจ หรือการควบคุมสถานการณ์ได้อีกครั้ง เด็กที่ถูกแกล้งคือเด็กที่ถูกพรากอำนาจไป เขาถูกทำให้รู้สึกว่าไม่มีทางสู้ ดังนั้น การคืนอำนาจให้เขาผ่านการเล่นและการทำกิจวัตรที่บ้าน จึงเป็นการบอกจิตใต้สำนึกของเขาว่า เขายังเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเองได้อยู่ การเติมเต็มถังพลังใจใบนี้ให้เต็มเปี่ยม เป็นเชื้อเพลิงสำคัญ ก่อนที่เราจะชวนลูกก้าวไปสู่ขั้นตอนการแก้ปัญหา ที่ต้องใช้สติปัญญาและทักษะที่ซับซ้อนขึ้น เพราะหากใจยังฝ่อ สมองส่วนคิดวิเคราะห์ก็จะไม่ทำงาน เมื่อใจฟูขึ้น พลังเริ่มกลับมา คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาคุยกันเรื่อง จะเอายังไงต่อดี ตรงนี้คือการฝึกใช้สมองส่วนหน้า หรือทักษะสมอง EF ตามที่คุณหมอประเสริฐแนะนำครับ เราจะไม่บอกลูกว่า พรุ่งนี้ไปทำแบบนี้นะ เป็นชุดคำสั่งสำเร็จรูป แต่เราจะเปลี่ยนมาใช้การตั้งคำถาม เพื่อชวนลูกคิดและวางแผนร่วมกัน เช่น ถ้าพรุ่งนี้เขาเดินมาชนหนูอีก หนูคิดว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง หรือหนูอยากให้เรื่องนี้จบลงแบบไหน
การถามแบบนี้ช่วยกระตุ้นให้ลูกได้คิดวิเคราะห์ ประเมินสถานการณ์และตัดสินใจด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นการคืนความมั่นใจให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้ เราอาจจะช่วยเสนอทางเลือกหรือจำลองสถานการณ์ หรือ role play ลองซ้อมบทบาทสมมุติกันที่บ้าน สมมุติพ่อเป็นเพื่อนคนนั้น แล้วเดินมาล้อชื่อหนู หนูจะตอบโต้ยังไง หรือจะเดินหนีท่าไหน ลองทำให้พ่อดูหน่อย การซ้อมแบบนี้สำคัญมากครับ เพราะในสถานการณ์จริง ความกลัวมักจะทำให้ร่างกายแข็งทื่อ นึกคำพูดไม่ออก แต่ถ้าได้ซ้อมจนกล้ามเนื้อจำได้ จนปากขยับได้คล่อง ลูกจะมีคลังอาวุธติดตัวไปใช้ สอนให้ลูกรู้จักการใช้เสียงที่มั่นคง หรือ I message ในการบอกเพื่อนว่า เราไม่ชอบที่เธอทำแบบนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หรือสอนทักษะการเดินหนีไปหาผู้ใหญ่ การหาเพื่อนกลุ่มใหม่ หรือการทำแน่นิ่งเฉย ไม่โต้ตอบเพื่อให้คนแกล้งหมดสนุก สิ่งสำคัญคือ เราต้องประเมินศักยภาพของลูกตามความเป็นจริง ไม่ใช่คาดหวังให้ลูกที่ขี้อาย ลุกขึ้นมาต่อยเพื่อนเปรี้ยงเดียวจอด เราต้องหาทางออกที่เหมาะกับบุคลิกของลูกเรา และย้ำกับลูกเสมอว่า การเดินหนีหรือการไปบอกครู ไม่ใช่การขี้ฟ้อง และไม่ใช่ความขี้ขลาด แต่เป็นความฉลาดในการรักษาความปลอดภัยของตัวเอง เราต้องสอนให้ลูกรู้จักแยกแยะว่า อะไรคือเรื่องที่จัดการเองได้ และอะไรคือเส้นแดงที่เกินกว่าเด็กจะรับมือได้ หากมีการทำร้ายร่างกาย มีการไถเงิน หรือการข่มขู่ที่รุนแรง ลูกต้องรู้ทันทีว่า นี่คือเวลาที่ต้องดึงผู้ช่วยเข้ามา นั่นคือพ่อแม่และคุณครู การเตรียมความพร้อมตรงนี้ คือการติดอาวุธทางปัญญาและทักษะสังคมให้ลูกทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือย เมื่อต้องเดินเข้าโรงเรียนในวันรุ่งขึ้น แต่เขามีแผน มีวิธีรับมือ และที่สำคัญ เขามีทีมหนุนหลังที่แข็งแกร่งที่สุด คือพ่อแม่ที่คุยแผนกันมาอย่างดีแล้ว
อย่างไรก็ตาม มีบางสถานการณ์ที่ทักษะของลูกเพียงลำพังอาจไม่เพียงพอ โดยเฉพาะเมื่อการกลั่นแกล้งนั้นรุนแรง เรื้อรัง หรือเป็นระบบกลุ่ม เมื่อนั้นหน้าที่ของพ่อแม่ในฐานะผู้พิทักษ์ต้องทำงานอย่างเต็มที่ครับ คุณหมอประเสริฐและอาจารย์เกลเห็นตรงกันว่า ความปลอดภัยทางร่างกายและจิตใจของลูกต้องมากกว่าเกรดเฉลี่ยหรือชื่อเสียงของโรงเรียน หากประเมินแล้วว่าลูกตกอยู่ในอันตราย เราต้องเข้าไปแทรกแซง การเข้าไปคุยกับโรงเรียนต้องทำด้วยสติและข้อมูลที่ครบถ้วน ไม่ใช่ไปด้วยอารมณ์โกรธเกรี้ยว เพราะเป้าหมายของเราคือการหาแนวร่วม ไม่ใช่การสร้างศัตรูเพิ่ม เราควรนัดหมายคุณครูประจำชั้น หรือฝ่ายปกครอง เพื่อเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นลำดับขั้น ระบุวัน เวลา สถานที่ และสิ่งที่เกิดขึ้นจริง โดยไม่ใส่อารมณ์ดราม่า แต่เน้นข้อเท็จจริง
บอกความต้องการของเราให้ชัดเจนว่า เราต้องการให้โรงเรียนดูแลเรื่องความปลอดภัยของลูกเราอย่างไร เราไม่ได้เรียกร้องให้ไล่ใครออก แต่เราต้องการมาตรการที่มั่นใจได้ว่า ลูกเราจะเดินในโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย ถ้าคุยกับครูแล้วไม่ดีขึ้น หรือโรงเรียนเพิกเฉย การพิจารณาทางเลือกอื่น เช่น การย้ายห้อง หรือกระทั่งการย้ายโรงเรียน ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรือเป็นการหนีปัญหา แบบที่คุณหมอประเสริฐเคยกล่าวไว้ว่า คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก แต่ถ้าคับทั้งที่ คับทั้งใจ และไม่ปลอดภัย ก็ต้องย้าย เพราะจิตใจของลูกสำคัญกว่ากำแพงโรงเรียน ในระหว่างที่กระบวนการจัดการของผู้ใหญ่ดำเนินไป เราต้องสื่อสารกับลูกตลอดเวลาว่า พ่อกับแม่กำลังคุยกับครูอยู่นะ พ่อกับแม่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายหนูอีก คำพูดนี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับ มันคือการยืนยันว่าเขาไม่ได้สู้ลำพัง หากจำเป็นต้องให้ลูกหยุดเรียนสักพักเพื่อรักษาสภาพจิตใจ หรือเพื่อให้โรงเรียนจัดการปัญหาให้จบก่อน ก็จงทำเถิดครับ อย่าเสียดายเวลาเรียนมากกว่าเสียดายลูก การแสดงออกที่ชัดเจน แข็งขัน และปกป้องของพ่อแม่ จะกลายเป็นความทรงจำที่ฝังแน่นในใจลูกไปตลอดชีวิตว่า ในวันที่เขาลำบากที่สุด พ่อแม่ไม่เคยทอดทิ้งเขา และพร้อมจะยืนขวางโลกทั้งใบเพื่อปกป้องเขา การกระทำของเราในวันนี้จะเป็นแบบอย่างให้ลูกเห็นว่า การรักษาสิทธิ์ของตัวเอง และการไม่ยอมจำนนต่อความไม่ถูกต้องเป็นอย่างไร ลูกจะซึมซับความกล้าหาญนี้ไปเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาเองในอนาคต เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ จากวันที่ลูกเดินก้มหน้ากลับบ้านพร้อมบาดแผล จนถึงวันที่เราช่วยกันประคับประคอง กู้คืนใจ วางแผน และลุกขึ้นปกป้องสิทธิ์ กระบวนการทั้งหมดนี้ตั้งแต่การตั้งสติเป็นฐานที่มั่นทางใจ การรับฟังเพื่อรองรับอารมณ์ การสร้างความภาคภูมิใจในตัวตน การฝึกสมองเพื่อแก้ปัญหา และการประสานงานกับโรงเรียนเพื่อความปลอดภัย ไม่ใช่สูตรสำเร็จที่จะทำให้ปัญหาหายไปในชั่วข้ามคืน แต่เป็นแนวทางที่จะช่วยให้ลูกและเราก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างสง่างามที่สุด เหตุการณ์การถูกกลั่นแกล้ง แม้จะเป็นเรื่องเลวร้ายที่เราไม่อยากให้เกิด แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว และเราจับมือลูกเดินผ่านมันมาได้ สิ่งนี้จะกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่ล้ำค่า ลูกจะได้เรียนรู้ว่าโลกนี้ไม่ได้สวยงามเสมอไป แต่เขามีความสามารถที่จะรับมือกับมันได้ เขาได้รู้ว่าเขามีค่าแค่ไหน และเขามีพ่อแม่ที่รักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข เด็กที่ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาได้ด้วยการสนับสนุนที่ดี หรือ resilience จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ เข้มแข็ง และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เพราะเขาเข้าใจรสชาติของความเจ็บปวด และรู้วิธีที่จะเยียวยามัน ขอให้พ่อแม่ทุกท่านเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และเชื่อมั่นในตัวลูก การเลี้ยงลูกเชิงบวกไม่ใช่การปูพรมแดงให้ลูกเดิน แต่คือการสวมรองเท้าที่เหมาะสมให้ลูก และคอยประคองเมื่อเขาล้ม เพื่อให้เขาลุกขึ้นเดินต่อได้เองในเส้นทางที่ขรุขระ ไม่ว่าวันนี้ลูกของคุณจะเจอกับอะไร ขอแค่หันกลับมาแล้วยังเจอพ่อแม่ที่ยิ้มให้ อ้าแขนรับ และพร้อมจะฟัง เพียงเท่านี้เขาก็มีพลังที่จะไปต่อสู้กับโลกภายนอกได้แล้วครับ เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวนะครับ คุณทำได้ และคุณคือพ่อแม่ที่ดีที่สุดสำหรับลูกของคุณเสมอ สำหรับวันนี้รายการถอดรหัสลูกต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ